สวัสดีครับ กลับมากับ LINEเกมเศรษฐีนะ ในอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะฮะ ณ ปัจจุบันนะ อ่า อีเวนต์วันที่ สิบเอ็ด ตุลานะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะ ก็เป็นอีเวนต์ อะไรอะ ข้างเหรอ เขาเรียกว่าอะไร แม่เหล็กนะฮะ แกนแม่เหล็ก อ่า แกนแม่เหล็ก อ่า เป็นลุงนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ แกนแม่เหล็กมัลติยูชุดแกร่งนะฮะ คริสตัล นะครับ ก็เป็นโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดึงเข้าแลนด์มาร์คของเรานะครับ ในบริเวณ สี่ ช่องนะ หน้าหลังนะครับ อ่า และตรงนี้ก็จะได้ไป สองร้อย เพชรนะฮะ เป็น S บวก สองร้อย เพชร S หนึ่งร้อย เพชรนะครับ ของเก่าเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบนะ ถ้าจำไม่ผิด อ่าครับ ก็เพิ่มอีก แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าปกตินี่ผมไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะ อืม ที่จริงอยากได้บูทนะฮะ แต่ บูทนี่ พอดี ไอ ดี เก่านะครับ ไอ ดี เก่าขายไปแล้ว นะ ก็ ก็จะมีเป็นแจ็คพอตนะครับ สุ่มสิบเพชร นี่นะ ก็จะมี อ่า จี้สะสมนะ ผมยังไม่ได้ดูนะ แล้วก็อันกลางนี่จะเป็น จี้ล้มละละอ่ามันจะแบ่งแบ่งเป็นสี่อันนะครับ จี้ล้มละลาย จี้ท่องเที่ยว จี้อะไรนะฮะ ที่เคยมีนะครับ ก็ลองไปอ่านกันดูนะ อ่า แล้วก็จะมี อ่า ตัว สิบ เอ็ม ตัว อ่า แล้วก็มีพันเพชรนะครับ แล้วก็ทองหลากหลายอื่นๆนะครับ เราก็จะมาดู ตรงนี้นะ ก็เล่นจะได้เพชรนะครับ เล่นทัวริซึมเล่น อะไรก็จะเป็น ที่สุ่มเพชรนะครับ นี่นะ นี่คือ อ่ะ อ๋อ ตัวสุ่มแกนแม่เหล็กนี่จะอยู่ นะครับว่าสะสมจี้นี้นะครับ จี้ <coughs> ปราสาททรายครบสี่อันนะครับ ก็จะเป็นสุ่ม ไม่รู้มันสุ่มหมดนะ แต่นี่จะเป็นจี้แสงนะ แสง A ถึง S นะครับ เนี่ย อ่า อันนี้นะครับ อันนึงนะครับ สะสมครบอันนึงก็จะได้รับไปนะ มาแลกตรงนี้ได้ นะครับ อ่า ก็ มันก็จะ ได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้จะไม่หาย อ่ะ แล้วก็อะไรดีล่ะ มันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นจี้แสงอะไรมา มีกุญแจอยู่ห้าดอกนะ ลองลอง ปั้งครับ นี่นะ ก็จะเป็นลูกบาศก์แตงโม ลูกบาศก์อะไรนะครับ โห มีตั๋วแชมเปี้ยนลีกด้วยเหรอวะ เฮ้ย นะ มีตั๋วแชมเปี้ยนลีกด้วยนะฮะ มาใหม่ นะครับ อ่ะ มาลองนี้มั่ง อ่ะ ตั๋วแชมเปี้ยนลีกแล้ว กู อ่ะ นี่ได้ไปแล้วหนึ่งอันนะครับ หนึ่งอันนะครับ โอ้ย นะ ก็ <coughs> อะไรดี มันมีอะไร มีอะไรอีกวะเนี่ย นะครับ อืม ถามว่าอยากได้ไหมนะครับ ก็ เฉยๆนะ อ่า ถ้าได้ก็ดีครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ อ่ะ ผมลองซะ ลองสุ่มด้วยเพชรแล้วกันนะ เอามา ได้เพชรนะครับ โอ้โห ลูกบาศก์เพชร อีห้า อ่า ได้สองอันแล้วครับ ย้ำไปที่เดิมนะครับ ได้ทองก็ยังดีนะ อ่ะ ผมว่าใน ในกล่องพรีเมียมก็น่าจะมีนะ สุ่มมานะ อ่า สามอันแล้วครับ โอ้โห มี S บวกด้วยนะครับ ได้เป็น S บวกเลยนะ เออ ที่ผมอยากได้นี่คืออยากได้ ตัดนางฟ้านะครับ อ่า ก็มีประมาณนี้นะ จะสุ่มให้ดู อยากได้กล่องม่วงครับ น่าคุ้มอยู่นะกล่องม่วงนะครับ อ่ะ ครบแล้ว ก็ สี่อันใช่ไหมล่ะ ลองมาสุ่มมันนะฮะ ลองมาเปิดก่อนนะ เออ อ่ะ เดี๋ยวมารับก่อนแล้วกัน มันต้องมารับนะครับ หนึ่งอัน อ่ะ ลองสุ่มดูนะฮะ ปึ้งก็ให้ ได้อะไรไหม อืม อะไรวะเนี่ย อ่า ได้ S นะฮะ อ่า เป็นเข็มทิศคริสตัลนะ อันนี้รับไปก่อน นะครับ ชิบหาย <laughs> เต็มนะครับ อ่ะ เรามาลองตีที่ นี่แล้วกัน จะทำบวกเจ็ดไปเลยแล้วกันนะ อ่า ทองเหมือนเยอะนะฮะ <laughs> ตีเล่นไปเลยนะ เหมือนจะเยอะนะ ทองมีล้านกว่าเอง อ่า ตีไปเลยครับ สักครู่ฮะ นะฮะ ก็จะมาแลกให้ดูแล้วกันนะ ตรงที่มันเป็นที่มันเขียนว่าแกนแม่เหล็กนะ ว่าจะได้ไหม และจะได้อะไรไหม นะครับ อืม มีอะไรบ้างอ่ะ เริ่มเก็บใหม่เลยนะฮะ เก็บนี้ก่อนแล้วกัน สุ่มไปประมาณ สองร้อยกว่าเพชรนะฮะ เมื่อกี้ มีอยู่สามพันนะ เก็บตั๋วแชมเปี้ยนลีกก่อน ยังอุตส่าห์ให้อีกนะ ตั๋วแชมเปี้ยนลีก นะ เขาไม่ค่อยเล่นลีกเลยนะครับ อืม การ์ดซีนะฮะ เลิกให้แล้วนะฮะ การ์ดซี <laughs> เอามาขี้เกลืออะไรครับ ครบแล้วใช่ไหม อืม รับนะฮะ อ่ะ เราไปดูกันนะครับ ว่าจะได้เลยไหมนะ เราจะได้อะไรไหมนะครับ อันนี้หน่อยก่อนนะ ผมจะแลกให้ดูว่า เมื่อรับรางวัลแล้ว ไอเทมที่ใช้เป็นวัต จะไม่หายไปนะ อาจจะไม่หายไปนะครับ ผมรับก่อน อ่า หนึ่ง สอง อ่ะ ได้แค่สองเหรอวะ อ๋อ ใช้อย่างละสองนะครับ อืม อ้าว เชี่ย นี่แสงใช้กี่อันวะเนี่ย ทุกครั้งที่ส่งครบหกอันจะ อ๋อ ต้องส่งครบหกอันนะฮะ ถูกแล้ว อันนี้ มันเขียนว่า ตั๋วจุ่ม อ่ะ ตั๋วจุ่ม <laughs> ทุย ตั๋วสุ่มจี้แกนแม่เหล็กนะครับ มันจะอยู่ อ่ะ ลองไปดูกันว่าได้ไหม นะ หรือว่าจะสุ่มนะ อ้าว ต้องมาเลื่อนใหม่อีก <laughs> ชึบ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  ชึบ อ่ะ เพราะมันต้องเลื่อนใหม่นะครับ ถ้าเรากดรับโดยอัตโนมัติแล้วอะ มานะครับ ฟืบ อ้าว เหี้ยชื่อไม่เห็นขึ้นเลยวะ อ้าว อ๋อ อ๋อ เป็นธรรม ธรรมดานะครับ อันเนี้ย อันนี้ล่ะ อ่ะ ส่วนเรื่องออฟนี่ผมยังไม่ค่อยซีเรียสนะครับ ยังมีเล่นอยู่นะ อืม เป็นแบบธรรมดาเหรอวะ ผม อืม ก่อนนะ อยู่ตรงไหนล่ะ คูณสองคูณ
เขาก็เตือนเตือนเสมอมานะ ทีนี้ก็ต้องระวังการที่เราจะขยับขยายข่าวอะไรอย่างนี้ออกไปให้เกิดความตื่นตระหนก ให้เจ้าที่เขาทำงานนะครับขอให้เชื่อมั่น
ถุดิบ
เจ้าที่เขาเพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยในการที่เราจะขยายความให้กลุ่มที่เป็นความรุนแรงวันนี้ทั้งโลกก็มีปัญหา
มันไม่เห็นบอกเลยว่า
และถ้าผมพูดแรงเกินไป
โหสุ่มที่มนุษย์ยูเมื่อกี้นะครับสี่อันใช่ไหม เนี่ยมีคูณสองคูณหกนะฮะคูณหกก็ได้เป็นหกอันก็ได้เป็นแสงนะครับ
ส่วนสภาความมั่นคงแห่งชาติก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของ
อันนี้คูณสี่อัน
นะคะที่ต้องการ
ตัวสุ่มจี้แกนแม่เหล็กมนุษย์ยูนะครับ
การข่าวไม่มีการระบุพื้นที่ที่ชัดเจนจึงจำเป็นต้องดูแลจุดเสี่ยงสำคัญทั้งหมดแล้วก็ฝากเตือนประชาชนนะคะให้ช่วยกันสอดส่องดูแลสิ่งผิดปกติโดยเฉพาะยานพาหนะถ้าพบเห็นก็ขอ
อืมมันจะสุ่มนะเป็นสองอันนะได้คิดกับไม่คิดใช่ไหม ไม่ได้คริสตัลกับไม่คริสตัลหรือเปล่า นะครับครบสี่อัน น่าจะเป็นอย่างนั้นฮะ ครบสี่อันจะสุ่มว่าได้คิดหรือไม่ได้คิดนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้นะครับ ตรงนี้มันลดราคาไหมอ่ะ <coughs> ไม่ได้ซีเรียสนะฮะ
ยาเสพติดกันอยู่ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งค่ะซึ่งทีมข่าวของเราก็ได้เกาะติดอยู่ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
โอ้ มันไม่ลดหรอวะ เหมือนจะไม่ลดนะ นะครับเป็นสุ่มห้าอันห้ากล่องก็ได้อ่าใช้ร้อยเพชรนะฮะ ครับ อืม อืม ก็ นี่แหละครับถ้าได้ แกนแม่เหล็กคริสตัลนะฮะมฤตยูนะครับก็ S ได้หนึ่งร้อยเพชร S บวกได้สองร้อยเพชรนะครับ ครับแล้วก็มีจี้แสงนะครับในที่ผมสุ่มสุ่มให้ดูนะตอนแรก นะครับก็สำหรับอีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็แนะนำอะไร กันมาได้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะฮะกดติดตามกด subscribe กันได้นะครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ